สวัสดีค่ะ พิกัดนี้อยู่ที่หน้ารามคำแหงซอย ยี่สิบสาม ร้านเอสเซ่เชิญค่ะ ร้านเอสเซ่จริงๆแล้วเป็นร้านผ้าไทยของเอสเองนะคะ เราขายผ้าไทยที่เกี่ยวกับผ้าไทยประยุกต์ทั้งหมดนะคะ เชิญเข้ามาดูได้นะคะ ของที่ร้านเอสทั้งหมดเลยจะมีหลายแบบด้วยกัน แต่ที่สำคัญที่สุดเมื่อคุณเดินเข้ามาคุณกำเงินมา สามร้อย เราทอนให้คุณ สิบ บาท นั่นก็คือราคาทั้งร้านอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ มีตั้งแต่ผ้าถุงนะคะ แล้วก็เสื้อสบายเสื้อหลายอย่าง แล้วก็มีทั้งกระเป๋าอ c เซสซอรี่เยอะแยะมากมายให้คุณพร้อมช็อป ทำไมถึงจะต้องทำร้านผ้าไทยแล้วขายราคาเดียว เพราะว่าเราดูว่ารัฐบาลสนับสนุนในเรื่องการใส่ผ้าไทย เอกชนสนับสนุนให้ใส่ผ้าไทย เพราะว่าจะได้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย เอสก็เลยมีแนวคิดว่าเฮ้ยทำยังไงดีให้เขาหาซื้อได้ง่ายๆ ร้านของเราจะอยู่ติดถนนตรงทางม้าลาย อยู่รามคำแหงซอย ยี่สิบสาม ในซอยนั้นเป็นซอยวัดสามารถเอารถเข้ามาจอดได้ ทั้งร้านเอสขายราคาเดียวจริงๆไหมจริงๆนะคะ ทั้งร้านเนี่ยเราขายราคาเดียวไม่ว่าจะเป็นเสื้อ กระโปรง กางเกง ผ้าถุงเหมือนที่เอสใส่ ผ้าถุงที่เป็นผ้าถุงสำเร็จรูป ผ้าถุงที่เป็นอ่าตะของานเย็บปักถักร้อยทุกอย่าง หรือไม่ว่าจะเป็นหัวรัดซิ่นปิ่นปักผม กระเป๋าสาน เราก็ขายราคาเดียว ทางร้านของเราเนี่ยจริงๆแล้วหลักๆ เอ๊ะจะบอกว่าต่างกับชาวบ้านยังไง ร้านอื่นยังไง ของเราคืองานชาวบ้าน แตกต่างตรงที่ว่าเวลาผ้าของเราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีการย้อมสีธรรมชาติพอเราย้อมสีธรรมชาติออกมาแล้วอะถามว่าน้ำสีธรรมชาติอะมันตกไหม บอกเลยว่าตกนะคะ แต่เราก็จะมีวิธีการแนะนำลูกค้าว่าในส่วนของผ้าของเราที่ร้านตกแรกๆ เราจะแนะนำให้แยกซักครั้งสองครั้ง บ่อยๆ น้ำสีมันก็จะไม่ออกละ คือเขาอยู่ตัว ชาวบ้านเนี่ยเขาจะมีวิธีการต้มผ้าเนี่ยนานทำให้ผ้าของเราอ่ะสีจะไม่ตกกินลายกันที่นี่จะไม่เป็น ลายพวกนี้รีดบนหน้าผ้าได้เลย ไม่ต้องกลัวติดเตารีด ทั้งร้านของ เอส เอส ขายราคา สองร้อยเก้าสิบ บาททั้งร้าน แต่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ หลากหลายโปรโมชั่นเราจะจัดทุกเดือนเลย แทบจะทุกเดือนด้วยซ้ำ สิ่งสำคัญที่สุดเราต่างจากที่อื่นก็คือว่านอกเหนือจากเราจะขาย สองร้อยเก้าสิบ ราคาเดียวทั้งร้านแล้ว เรายังมีระบบสมาชิกสำหรับให้ลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยยิง คิว อาร์ Code เป็นสมาชิกร้าน ข้อดีของการเป็นสมาชิกร้านก็คือว่า ของลงรู้ก่อน จองโดยไม่ต้องจ่ายเงินมัดจำ เวลาของอะไรที่ร้านมาใหม่ เราจะลงบ่อยมาก เราจะเด้งไลน์แจ้งไปทางลูกค้าเลยว่า ท่านสมาชิกท่านไหน สนใจผ้าที่ลงแล้วสามารถแจ้งแล้วจองเราให้ทางเราเก็บไว้หลังร้าน ยังไม่ต้องจ่ายเงินมัดจำนะคะ ของทางร้านเราสะดวกก็ค่อยมารับนะคะ เนี่ยคือสิทธิพิเศษแล้วก็ข้อดีสำหรับคนที่เป็นสมาชิกร้าน การเป็นสมาชิกร้านเป็นยังไง ก็แค่เปิดบิลซื้อผ้าตัวเดียว นอกนั้นเป็นสมาชิกตลอดชีพเลย บางครั้งนะคะ บางครั้งเอสจัดโปรโมชั่นทั้งร้านสำหรับสมาชิก เหลือแค่หนึ่งร้อยแปดสิบทั้งร้าน นั่นก็คือข้อดี บางทีปีใหม่เรามีแจกของต่างๆ นานาเลย นั่นคือข้อดีของการเป็นสมาชิกร้าน ทางร้านนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เราจะมีแบรนด์ของเราเองก็คืออย่างเช่นเนี่ยค่ะ เป็นชุดเดรส เป็นงานชาวบ้านนะคะ ปักแบรนด์ร้านเลยบางอย่างนะคะ ที่สำคัญคือร้านของเอสขายส่งด้วย ของเรานอกเหนือจาก สองร้อยเก้าสิบ แล้วเรายังมีราคาบุฟเฟ่เหมาจ่าย บุฟเฟ่เหมาจ่ายเนี้ยไม่ได้เป็นราคาโปรโมชั่น แต่เป็นราคาตลอดชีพ เพียงคุณจ่าย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ คุณรับไปเลย หก ชิ้น คือคะได้หมดเลยนะคะ ทั้งร้านเลย เรายังมีราคาอีกสำหรับผู้ที่ต้องการนำไปขายส่ง ผู้ที่ต้องการนำไปขายให้กับลูกค้าท่านอื่น ราคาของเราจะมีเรทอยู่ที่ สิบ ชิ้น ยี่สิบ ชิ้น สามสิบ ชิ้น แล้วก็ ห้าสิบ ชิ้น ไล่ลงมาจนถึง หนึ่ง ชิ้นเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่ถ้าสนใจอยากจะให้เราไปเปิดสาขาคุยกันได้อีกทีค่ะ ข้อดีของทางร้านนะคะ เอสคิดว่าหลักๆแล้วอ่ะมันก็คือเรื่องของราคา ถ้าราคาไม่สูงมากการใส่ผ้าไทยมันก็จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นสบายทอมือ สบายที่เป็นผ้าไหม ถ้าเราจับต้องได้เราสามารถเปลี่ยนบ่อยๆได้ สโลแกนร้านของเอสนะคะ เอสเซ่ผ้าไทยวัยรุ่นชอบ ทำไมถึงต้องผ้าไทยวัยรุ่นชอบ เพราะเอสคิดว่าไหนๆเอสก็มาเปิดร้านผ้าไทยละ ผ้าไทยทั้งหมดอะเอสสามารถใส่ได้หมดเลย มันก็เปรียบเหมือนกับว่าทั้งร้านเนี่ยมันก็เหมือนตู้เสื้อผ้าของเอสเอง ถ้าวันไหนเอสอยากใส่เห็นไหมมันก็อยากเป็นวัยรุ่นทุกอย่างมันก็สามารถเอามาประยุกต์ได้เนี่ยอย่างเงี้ย เก๋ๆเป็นเดรสเป็นอ่าทรงเดรสทรงเกาหลี มีผ้าปาเต๊ะมีชุดเซ็ตก็มีนะคะ แบบนี้ก็มีหลากหลายเลย ท่านไหนที่ต้องการหานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคนไม่ทราบจะไปหาผ้าไทยที่ไหนอ่ะคุณกดคลิกซื้อออนไลน์ คุณรู้ไหมว่าการซื้อออนไลน์กับการที่คุณมาช็อปเอง ทางร้านเราอ่ะมีบริการขายออนไลน์ด้วยนะคะ เรามีเพจชื่อเอสเซ่ผ้าไทยช็อป ต่างกับที่อื่นยังไง เวลาเราขายเราจะถามตรงส่วนสัดส่วนของคุณก่อนว่าสัดส่วนคุณเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาชาวบ้านที่เขาตัดเย็บอ่ะเขาจะมีการตัดเย็บไม่เหมือนกัน บ้านสองหลังตัดรุ่นเดียวกันแบบเดียวกันสีเดียวกันแต่ไซส์ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องถามก่อน บางรุ่นของเอสนะคะไซส์ S ใหญ่กว่าไซส์ เอ็กซ์ แอล บางรุ่นก็มีนะคะ แล้ววันนี้เอสก็อยากเชิญชวนก็คือเชิญชวนให้มาใส่ผ้าไทย และอยากจะแนะนำให้กับคนที่ต้องการหาผ้าไทย ให้ได้ใส่ผ้าไทยในราคาที่สามารถควักกระเป๋าโดยที่ สบายๆ นอกจากผ้าไทยที่มีแล้วนะคะ เรายังมีเกี่ยวกับจงกระเบน มีผ้าถุง มีที่เป็นผ้าถุงอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนที่เอสใส่นะคะ ก็จะมีหลากหลายแบบเนี่ยค่ะ ที่เห็นคือ สองร้อยเก้าสิบ หมดเลยนะคะ หลากหลายค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเวลาท่านไหนต้องการจะซื้อส่งคละได้ทั้งร้านเลยอ่ะอย่างเสื้อทำไมถึงบอกว่าเอเซ่ผ้าไทยวัยรุ่นชอบเห็นไหมมันเก๋อ่ะมันใส่แล้วมันก็ยังดู modern มันไม่ได้มันไม่ได้เข้าใจว่าเอ้ยคนที่ใส่ผ้าไทยจะต้องเป็นคนที่สูงวัยแล้วไม่เลยสมัยนี้ ช่างก็จะมีวิธีการตัดเย็บที่ดู modern แล้วก็ดูวัยรุ่นน่ารักน่ารักนะคะก็อยากจะโชว์จะมีหลากหลากหลายหลายแบบซึ่งเวลาซื้อทางออนไลน์ของทางร้านเราก็มีนะคะแต่เราก็จะแนะนำวิธีการอาซักอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าการใส่ผ้าฝ้ายแล้วอ่ะมันหดจะบอกเลยว่าผ้าที่ใส่แล้วไม่หดส่วนใหญ่จะเป็นผ้าทางอุตสาหกรรมที่เขาย้อมเคมีแล้วสีไม่ตกแต่ของร้านเอสบอกเลยว่าผ้าทำมาจากผ้าฝ้าย ผ้าไหมผ้าพวกนี้จะเป็นผ้าธรรมชาติผ้าธรรมชาติอ่ะน้ำสีเขาอ่ะเวลาย้อมธรรมชาติมันตกอยู่แล้วและเรื่องของการหดตัวมันหดอยู่แล้วแต่เรามีวิธีแก้คือเราอาจจะไปซักรอบถัดไปโดยวิธีการใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนผ้ามันก็จะเกิดการขยายตัวถามว่าผ้าฝ้ายใส่แล้วมันรู้สึกอ่าร้อนไหม แน่นอนเพราะว่าความเป็นฝ้ายมันก็เหมือนสำลีเนาะเขาถึงเอาสำลีไปยัดนุ่นอ่าใส่เป็นผ้าห่มห่มตัวเพื่อให้แบบคลายความคลายความหนาวแต่ผ้าฝ้ายมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะมีช่องตารางระบายความร้อนได้ดีนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะมันจะมีโปร่งๆโล่งๆอย่างเงี้ยค่ะเวลาใส่นอกเหนือจากทั้งร้านราคาสองร้อยเก้าสิบแล้วเรายังมีผ้าทอมือผ้าทอมือเนี้ยจะเป็นอีกเลทหนึ่งอีกราคาหนึ่งส่วนที่เป็นผ้าทอมือนะคะเราจะสตาร์ทผ้าทอมือตั้งแต่ราคาห้าร้อยเก้าสิบไปจนถึงหลักหมื่นถามว่าห้าร้อยเก้าสิบไปจนถึงหลักหมื่นแตกต่างกับสองร้อยเก้าสิบอย่างไรสองร้อยเก้าสิบเนี่ยเป็นผ้าที่เขา ยืดฝ้ายด้วยมือก็จริงนะคะแต่ตรงนี้เขาบางอย่างเขาก็จะใช้เครื่องแต่พวกนี้ก็คือจะเป็นมือทั้งหมดนะคะขึ้นจกทั้งหมดนะคะอย่างผืนนี้จะเป็น ผ้าลาวครั่งนะคะจากผ้าอุทัยธานีผืนนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถ้าสมมติว่าท่านไหนสนใจสอบถามผ้ามาที่ทาง Facebook เอสเซ่ผ้าไทยช็อปได้นะคะทางร้านนะคะจะมีตั้งแต่ผ้าที่เป็นผ้าชาวบ้านผ้าสุโขทัยมีหลากหลายที่นะคะผ้าสุโขทัยผ้าอ่าน่านผ้าเหนือมีตั้งแต่ผ้าหาดเสี้ยวนะคะตีนจกหาดเสี้ยวแล้วก็มัดหมี่หมักโคนตีนจกแล้วก็ผ้าสำเร็จรูปต่างๆนะคะรวมถึงสบาย อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมสำเร็จรูปซึ่งเราอัดกาวแล้ว อย่างเงี้ยที่ร้านนี้ก็ขายไม่แพง เก้าร้อยเก้าสิบ นอกเหนือ อันนี้หมายถึงว่านอกเหนือจาก สองร้อยเก้าสิบ เนี่ยอย่างพวกเนี้ยทั้งร้านเลยนะคะ อยู่ที่ราคา สองร้อยเก้าสิบ หลักๆแล้วอะเราก็จะมีสต็อกของมากมายสำหรับคนที่ต้องการนำไปขายต่อ หลักๆอย่างเช่นว่า สิบ ชิ้นอยู่ที่ราคา สองพันสี่ร้อย บาท ก็จะตกถูกลงมาอีกเหลือชิ้นละ สองร้อยสี่สิบ ย่ามก็มี ย่ามพวกนี้ก็จะเป็นงานชาวบ้าน ตุงก็มี หมวกพวกนี้ก็ใช่หมดนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าของร้านเอสก็มีหลากหลายแบบด้วยกัน อย่างผ้าขาวม้าแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นผ้าขาวม้าที่เป็นงานมือ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ เนี่ยผืนนี้เอสก็ขาย สองร้อยเก้าสิบ นะคะ หลักๆแล้วอะลูกค้าของร้านเราเป็นใคร เราอยู่ตรงรามคำแหงซอย ยี่สิบสาม ลูกค้าของเราก็จะเป็นหน่วยงานทางภาครัฐและภาคเอกชน เพราะว่าอยู่ใกล้มหาลัยใกล้สถานศึกษา ในส่วนของตรงนี้นอกเหนือจากนี้ยังมีช่วงเทศกาลต่างๆ ที่ บริษัทองค์กรต่างๆ ต้องการนำผ้าไทยเนี้ยไปเป็นของขวัญของฝาก เขาก็ใช้วิธีการซื้ออย่างเช่น ห้าสิบ ชิ้น เพราะว่า ห้าสิบ ชิ้นของร้านเอดะคุณจ่ายเงินแค่ เก้าพัน บาท คุณได้สินค้าไป ห้าสิบ ชิ้น แจกจ่ายให้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือแจกจ่ายให้กับลูกค้าที่เขาต้องการ product แบบนี้นะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ เห็นถึงความสวยงามของคนไทยของเรา อยากให้ทุกท่านได้เห็นถึงความปราณีตละเอียดอ่อนของชาวบ้านที่เขาอุตส่าห์ทำผลิตภัณฑ์เหล่านี้ขึ้นมา ร้านของเอสนะคะ บางอย่างก็เป็นงาน โอท็อป นะคะ แต่ว่าลูกค้าที่เขาต้องการงาน โอท็อป ก็สามารถแจ้งได้ต่างหาก แต่หลักๆแล้วอะถึงแม้ไม่ได้ติดป้าย โอท็อป แต่ว่างานของเอสก็จะเป็นงานที่มาจากชาวบ้าน แล้วเอสอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเอสชื่นชอบกับฝีมือของชาวบ้าน เขาทำมือแต่เขา ยอมที่จะขายเอสในราคาไม่สูงมาก เอสก็สามารถทำให้คุณลูกค้ามาซื้อเอสในราคาไม่สูงมากเช่นกัน เพราะฉะนั้นลูกค้ามีใส่เอสอยู่ได้ ชาวบ้านก็อยู่ได้ค่ะ เอสเซ่ผ้าไทยวัยรุ่นชอบ